งั้นอ่ะ
ตามมาเออ
ไปลูกเข้าสวน
ไปเข้าสวนเลยเข้าสวนกันเลย
เอาไปไปช่วยให้หน่อยเข้าสวนหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปลูกเข้าสวนลูก
แป๊บหนึ่ง มาเข้าสวน ไปจะไปกัดม้านะ
ไปลูกมีใหม่นะลูกไป
มาใหม่มา
ไปลูกมีใหม่อย่าใกล้ม้านะลูก
ไป มา ใหม่มา นี่พาน้องน้องวิ่งเล่นในสวนครับ อันนี้ม้าอย่าไปใกล้เขานะ
มีใหม่อย่าใกล้ป้าแล้วกลัวจังเลย
ไปจับจับมันจับใหม่ๆหน่อย
ใหม่มานี่ลูกไป
มาเดี๋ยวรอมันไปหาอาหารดีกว่า
เงื่อน
<laughs> ใหม่มานี่มามานี่มาใหม่ใหม่ใหม่มานี่มา
ไป
ใหม่ใหม่ ไหนวะ มานี่มาใหม่ มามาเร็วๆมานี่มานี่ ใหม่มา
อุ้ยเดี๋ยวไปหาหา
มามาเร็วๆ
ป้าหา
มามาใหม่มา ใหม่มาใหม่เร็วๆ ไปเร็วไปเร็วไปหามันดิ เออไปหามันไปหามันไปหามัน ไปหามัน มามานี่ <laughs> ใหม่มาใหม่ <laughs> ไม่มาเว้ย ครับ พาน้องๆวิ่งมาเล่นในสวน นี่ธันวา มาเดี๋ยวไปหาธันวาก่อน นายธันวา นายวันนี้แดดไม่มีสบายเลยมานี่ไหนมารูปหน่อย มามารูปหน่อยมารูปหน่อย มารูปหน่อยมารูปหน่อยโอ้ เล่นกับหน้าแหลมไหมอ่ะเล่นกับพี่หน้าแหลมไหมหืพี่ตา หื หื ธันวาครับ อยู่มาสองสามปีแล้ว อาหารนี่วัว น้องวัว โอเคโอเค นี่น้องกระต่าย จะมีตัวหนึ่งที่อยู่ข้างนอก คือปล่อยข้างในไม่ได้เขากัดลูก แต่ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ตัวตัวนั้น พ่อมัน
แอะแอะอะไรนะ
เยอะละ หกเจ็ดตัว
เอ๊ะ
เพาะชำ ตา
รั่วเลย
ไอไม่อยู่ไหนไม่
อะไร
โอเคแค่นี้ครับสวัสดีครับ
อะไรน่ะ